เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง My Ragged Boy ขโมยรักต้องพันธนาการร้ายโดยคุณนักเขียน SunShine ตอนที่ 5 นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนได้เวลาจับหัวขโมย ดีนะครับที่พาน้องมาหาหมอก่อน ตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของหมอแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอบคุณมากๆครับคุณหมอ ขอบคุณจริงๆครับ คนตัวเล็กยกมือขึ้นไหว้หมอผู้ช่วยเหลือน้องเอาไว้ ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างนึกโล่งอก มีเงินมันดีแบบนี้เองสินะ ใครๆก็พร้อมจะช่วยเหลือเราจริงๆ หมอขอตัวก่อนนะครับ มีอะไรกดปุ่มเรียกพยาบาลได้เลย ครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อทีมแพทย์และพยาบาลที่อยู่กันในห้องเพื่อเฝ้าตรวจไข้ได้ออกไปกันหมดแล้ว คราวนี้ก็เหลือเพียงแค่เขาและผู้เป็นน้องสาวที่กำลังนอนหลับให้น้ำเกลืออยู่ เฮ้ย ร่างเล็กถอนหายใจยาวเหยียดออกมาอีกครั้ง ก่อนจะเดินไปเลื่อนเก้าอี้มานั่งข้างเตียงผู้เป็นน้องสาว มือขาวลูบวนไปที่กลุ่มผมนุ่มของน้องน้อยอย่างแผ่วเบา ก่อนจะนึกถึงคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ชั่วโมงก่อนหน้า พลางกดคิดในใจอย่างหนัก ใจจริงก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลย แต่ตอนนี้มันหาทางออกไม่ทันแล้วจริงๆ ขอโทษนะครับคุณ ริมฝีปากเอ่ยพูดเสียงเบากับตนเองเมื่อนึกถึงสิ่งที่ไปทำมาเพื่อให้ได้เงินมารักษาน้อง ก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ลงไปมากกว่าเดิม ไว้ผมจะหาไปคืน ร่างเล็กได้แต่พูดวนๆประโยคใจความเดิมๆอย่างรู้สึกผิดอยู่ซ้ำๆ เขาไม่ได้อยากจะขโมยของอีกฝ่ายจริงๆ หากจะให้ไปขอยืมใครก็คงไม่ได้ผล ไอ้ไหนไม่มีญาติหรือคนรู้จักที่ไหน เพิ่งจะเข้ามาหางานทำในเมืองวันแรกเงินก็ยังไม่ทันจะมี ไว้พอมีเมื่อไหร่จะเอาเงินไปคืน พร้อมขอโทษสัก10 ทีเลย ด้วยความเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน ตั้งแต่พาน้องมาส่งที่โรงพยาบาล ไหนก็ต้องทำเรื่องต่างๆมากมาย โชคดีที่อย่างน้อยก็พอจะมีทักษะการเอาตัวรอดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้อยู่บ้าง ทำให้ไม่ได้ลำบากมากนักเท่าที่ควร เงินจากการขายโทรศัพท์ที่ไปขโมยมาก็เหลือพอใช้อยู่มาก น่าจะพออยู่ได้อีกหลายวัน ก่อนได้งานใหม่ เขาตั้งใจว่าพอน้องหายก็จะรีบไปหางานทันที งานหนักแค่ไหนก็จะไม่เกี่ยงเลย ขอแค่ได้เงินมาพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองก็พอ เวลาผ่านไปได้ไม่นานศีรษะเล็กๆก็ฟุบลงที่ข้างเตียง เข้าสู่ช่วงพักผ่อนไปด้วยความอ่อนเพลีย ไอเด็กหัวขโมยไปอยู่นั่น ไปจับมันมา จู่ๆเสียงเรียกจากทางด้านหลังก็ดังขึ้น เชี่ย เป็นผลให้คนที่ก่นคิดระแวงอยู่แทบตลอดเวลาอยู่แล้ว ว่าจะโดนใครเขาจับได้ไหมในเวลานี้ ต้องรีบวิ่งอย่างสุดชีวิต หยุดวิ่งนะเฮ้ย ไปจับมันไว้ เสียงร้องตะโกนก่นบอกออกมาจากทางด้านหลังที่ไล่ตามเข้ามาติดๆ ใกล้ร่างบางเข้ามาทุกที สองฝีเท้ารีบรวบรวมพลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเลย บ้าเอ้ย เส้นทางก็ไม่คุ้นเอาซะดื้อๆ นี่กูวิ่งมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ร่างเล็กสะบดบ่นไปก็เท่านั้นก่อนจะตั้งหน้าตั้งตาวิ่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรือต่อไป กระทั่งชนเข้ากับร่างสูงของใครบางคนอย่างจัง ปึก โอ้ย เป็นผลให้ในวินาทีต่อมา ร่างเล็กๆได้เซถอยหลังไปอย่างไม่ตั้งตัวก่อนจะลูบๆวนๆที่หัวของตนเองเบาๆ เจ็บชะมัดเลย ปากน้อยๆก่นบ่น ดวงตาคู่สวยกลอกมองพื้นซ้ายทีขวาทีก่อนจะตัดสินใจเงยหน้าขึ้นมาเพื่อมองคนที่กล้ามาขวางเส้นทางหนีของเขา เดี๋ยวไอ้ไหนจะด่าให้ลืมบ้านเลขที่เลยคอยดู เชี่ย คุณแว่นดำแต่แล้วเสี้ยววินาทีความคิดแรกที่ว่าจะด่าอีกฝ่ายแบบคนปากเก่งสุดๆก็ต้องจางหายวับไปในพริบตาพลางเผลอร้องอุทานคำว่าเชี่ยตัวโตๆออกมาอย่างตกใจแทน นี่ก็คือคุณแว่นดำคนที่เขาเพิ่งไปขโมยโทรศัพท์มานี่ ไหนทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้กัน ร่างเล็กได้แต่รีบกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ลงคอพลางตั้งสติให้รีบกดปีกหมวกของตัวเองเตรียมจะวิ่งหนีไปโดยเร็วพลันทว่า เขากลับต้องเอี้ยวตัวกลับมาคอแทบหักเมื่ออีกฝ่ายคว้าคอเสื้อฮู้ดจากทางด้านหลังของเขาเอาไว้อย่างแรง ก่อนจะออกแรงกระชากดึงตัวเขากลับเข้ามา จนตอนนี้ใบหน้าห่างกันเพียงไม่ถึงคืบก่อนจะได้ยินเสียงเอ่ยพูดอย่างเยือกเย็นกระซิบบอกที่ข้างหูแผ่วเบา กล้ามากนะ ที่มาขโมยของของฉัน ไอเด็กมอมแมม กูจะตายไหมเนี่ยใครก็ได้ช่วยลูกช้างตาดำๆคนนี้ด้วยพ่อแก้วแม่แก้วลูกขอโทษลูกจะไม่ขโมยของอีกแล้ว
คุณคะ คุณ
เสียงเรียกดังขึ้นพร้อมกับฝ่ามือที่สะกิดบนล้านไหล่บางอยู่เป็นระยะทำให้คนที่เผลอนอนหลับฟุบลงกับเตียงรู้สึกตัวตื่นขึ้น ฝันเหรอโคตรจะเหมือนจริงเลยฮะ ครับคุณพยาบาล ริมฝีปากบางเอ่ยตอบพร้อมกับค่อยๆเอามือกุมหน้าอกของตนเองเอาไว้ รู้สึกถึงพลังแรงเต้นของหัวใจที่เหมือนเพิ่งผ่านการวิ่งหนีมาอย่างหนักจริงๆนี่ไอ้ไหนคิดมากถึงขั้นเก็บมาฝันเลยหรือยังไงกันนะ
ได้เวลาให้ยาน้องแล้วค่ะ
ครับผมฝากดูน้องด้วยนะครับ คนตัวเล็กพยักหน้ารับก่อนจะมองดูนาฬิกาบอกเวลาที่ข้างผนังห้องบ่งบอกว่าตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วงั้นขอออกไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันเพื่อกลับมาแล้วน้องหมูหวานตื่นจะได้เจอเขาเป็นคนแรก เอาอันนี้2 กล่องแล้วก็อันนี้ด้วยครับ นิ้วเล็กชี้บอกกับแม่ค้าขายขนมหวานตอนนี้เจ้าของเรือนผมสีดำสนิทกำลังยืนซื้อของอยู่ในโซนตลาดขายพวกของกินเยอะแยะมากมาย ชวนให้หิวไปตามๆกันซึ่งตลาดนี้อยู่ข้างๆโรงพยาบาลนี่แหละเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ทั้งหมด50 บาทค่ะ
คนตัวเล็กยื่นส่งเงินให้กับเจ้าของร้านขายขนมหวานเขาตั้งใจว่าจะซื้อของอร่อยๆพวกนี้ไปให้น้องหมูหวานสักหน่อยถ้ากินได้เพื่อตื่นมาแล้วอาจจะร้องหาอะไรหวานๆกิน เคยเห็นเด็กผู้ชายสูงประมาณนี้ชอบใส่หมวกแบบนี้แล้วก็ใส่เสื้อฮู้ดแบบนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนที่อยู่ห่างจากเข้าไปไม่ไกลมากนัก กำลังยืนถามแม่ค้าร้านขนมข้างๆด้วยความสงสัยวินาทีนั้นเหมือนพระเจ้ากลั่นแกล้งกันชัดๆร่างเล็กๆค่อยๆเดินถอยห่างออกมาก่อนจะกดปีกหมวกลงให้ต่ำเข้าไปอีก แล้วร่างบางก็รีบวิ่งไปหลบที่หลังเสาขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก่อนจะโผล่หน้าออกมาดูเล็กน้อยเมื่อตั้งหลักได้แล้วพบว่าเป็นชายหนุ่มสองคนรูปร่างสูง ใส่ชุดที่ดูเหมือนทำงานอะไรสักอย่างเหมือนกันเกือบจะแทบทุกระเบียบนิ้วฝ่ามือบางยกขึ้นไปเกาหลังท้ายทอยตัวเองเล็กน้อยเหมือนกำลังครุ่นคิดกับกลุ่มคนที่เห็นตรงหน้า เชี่ย หรือว่าจะเป็น คนตัวเล็กถึงกับสบถคำหยาบจู่ๆก็เหมือนสมองกลับมาทำงานเมื่อนึกขึ้นได้ว่าคนพวกนี้น่าจะเป็นลูกน้องของคนที่เขาเพิ่งไปขโมยโทรศัพท์มาแน่ๆสวยแล้วไงไอ้ไหนมึงตายแน่นอนละคราวนี้ ร่างเล็กได้แต่กรอกตาดูลาดเลาไปมาอยู่สักระยะก็จะเดินไปหลบหลังเสาอันใหญ่แล้วรีบวิ่งด้วยความเร็วแสงกลับขึ้นห้องของผู้เป็นน้องสาวทันที พลางในใจก็ก่นคิดไปด้วย ไม่ได้การแล้วแน่ๆหากยังอยู่แถวๆนี้ตัวเขาได้โดนจับส่งตำรวจแน่นอน ร่างบางยืนพักหอบเหนื่อยหายใจระรัวอยู่ที่หน้าประตูเพื่อตั้งหลักก็จะทำการเปิดประตูเข้าไปเพราะไหนก็ไม่อยากให้ผู้เป็นน้องสาวตัวน้อยต้องมาสงสัยว่าเขาเหมือนเพิ่งจะวิ่งหนีอะไรมาซะอย่างนั้น
พี่ไหน พี่ไหนมาแล้ว
ทันทีที่เห็นหน้าผู้เป็นพี่ชายสุดที่รักเสียงใสๆจากเด็กหญิงในวัยเพียงแค่4 ขวบก็เอ่ยเรียกพี่ชายทันทีพร้อมกับกางมือออกเหมือนต้องการจะโอบกอดกันซะเต็มประดา ผู้เป็นพี่ชายได้แต่วางพวกของกินไว้ที่โต๊ะก่อนจะเดินเข้ามาสวมกอดผู้เป็นน้องสาวเอาไว้แน่นจนเต็มอก ดีใจมากจริงๆที่ในที่สุดน้องของเขาก็ตื่นมาสักที เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหม ยังปวดหัวอยู่หรือเปล่า หลากหลายคำถามถูกส่งออกไปจากริมฝีปากบางพลางค่อยๆยกฝ่ามือขึ้นไปแนบอิงกระหม่อมขาวผู้เป็นน้องสาวตัวน้อยเอาไว้ เพื่อวัดไข้ไปพลางๆด้วย
ดีค่ะหมูหวานไม่ปวดหัวแล้ว พี่ไหนดูนี่สิคะ
เด็กน้อยได้แต่พยักหน้าหงึกๆตอบรับก่อนจะคลายอ้อมกอดออกจากผู้เป็นพี่และลุกขึ้นยืนบนเตียงพลางบิดตัวไปมาเหมือนคนที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วจากอาการป่วยไข้ ทำให้รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากของผู้เป็นพี่ได้ปรับขึ้นบนใบหน้าเรียวหวานด้วยความโล่งใจ ดีแล้วดีแล้วแบบนี้อีกไม่กี่วันก็หายแล้วนะ
พี่ไหนเอาเงินมาจากไหนเหรอคะ และน้องหมูหวานมาอยู่นี่ได้ยังไง
เด็กน้อยเอ่ยถามด้วยความสงสัยก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ผู้เป็นพี่ชาย แล้วเอามือกอดหัวทุยๆเอาไว้แล้วทำการเอาพุงน้อยๆของตนเองถูไถไปมาเหมือนอย่างเคย ฝ่ามือบางได้แต่กอดรั้งผู้เป็นน้องสาวเข้ามาใกล้ด้วยความอบอุ่น พลางทำหน้าครุ่นคิดอย่างหนักจะตอบยังไงดีล่ะพี่ไปขโมยเขามาอย่างนี้น่ะเหรอแบบนั้นน่ะไม่ได้หรอก เงินเก็บที่ไหนน่ะพอเหลืออยู่
จริงเหรอคะ
จริงสิ มันก็ยังพอเหลืออยู่ไม่ต้องห่วงหรอกหมูหวานรีบหายก็พอแล้ว
ถ้าหมูหวานหายแล้วเราจะไปอยู่ไหนกันคะ
เด็กน้อยได้แต่เอียงคอถามด้วยความสงสัยตามประสาเด็กช่างถามช่างสงสัย เหมือนจะดูเป็นคำถามเอ่ยสงสัยทั่วไปแต่ทว่ากับคนฟังดันคิดหนักขึ้นมาซะได้
ก็ถ้าหมูหวานหายแล้วเราก็จะไปอยู่บ้านเช่าเล็กๆไง ระหว่างนี้พี่ไหนก็จะรีบหางาน เราจะได้มีเงิน หมูหวานก็จะได้เรียนด้วย
เมื่อวานอยากทำงานช่วย พี่ไหนเหนื่อยไหม
คำถามนี้แทบจะเรียกน้ำตาให้ไหลพรากลงมาเลยก็ว่าได้ คิดไม่ออกเลยว่าหากชีวิตของไอ้ไหนคนนี้ไม่มีน้องสาวตัวน้อยคอยอยู่เป็นเพื่อน คอยเป็นห่วงความรู้สึกและมอบกอดอุ่นๆให้กันตลอดแบบนี้แล้ว ชีวิตนี้ยิ่งจะยากแท้ไร้ซึ่งการมีความหมาย
เก่งจังเลยนะ ตัวก็เท่ามดเนี่ย มาให้พี่ไหนจุ๊บพุงน้อยๆหน่อยเร็ว
และแล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเฮฮามากมายคละคลุ้งไปทั่วบรรยากาศภายในห้องผู้ป่วยสี่เหลี่ยมเล็กๆความสุขที่แค่ได้อยู่กับคนที่รักคนที่เข้าใจมันก็พอแล้วที่จะทำให้มีแรงพลังงานพลังใจต่อไปในการดำเนินชีวิต ขอแค่วันนี้มีความสุข พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเริ่มสร้างมันใหม่ก็ยังคงไม่สายนะ เวลา 4 ทุ่ม นาฬิกาที่ผนังห้องบ่งบอกว่าตอนนี้ก็น่าจะดึกพอสมควรแก่เวลาแล้วน้องหมูหวานที่เล่นเพลินจนเหนื่อยเมื่อช่วงหัวค่ำก็เผลอล้มตัวลงนอนในเวลาต่อมา โครกครากเสียงท้องของใครบางคนดังขึ้นบ่งบอกถึงความหิวที่กำลังคลืบคลานเข้ามา เจ้าของท้องได้แต่ลูบท้องไปพลางๆพยายามข่มตาลงให้หลับสักทีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโฟกัสกับความหิวมาก โครกครากเป็นครั้งที่สองที่ท้องน้อยเริ่มส่งเสียงประท้วงเพราะความหิวอีกครั้งใช่สิ วันนี้เขากินข้าวกล่องไปแค่มื้อเดียวเองที่เหลือก็ซื้อพวกของจำเป็นแล้วก็กับข้าวของน้องซะเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ตอนนี้พลังความหิวมันไม่ได้ลดลงเลย
บ้าเอ้ย หิวชะมัดเลย
ริมฝีปากบางได้แต่กลบ่นออกมาคำโตพยายามข่มตานอนให้หลับนับแกะตัวที่1 2 3ท่องอยู่วนไปแต่แล้ว
ใส่น้ำร้อนตรงนี้นะจ๊ะ
เพราะความหิวจนทนรอไม่ไหวอีกต่อไปสุดท้ายแล้วก็ได้แต่จำใจหอบตัวเองเดินลงมาซื้อมาม่าต้มสักกล่องใส่น้ำร้อนพอให้กลิ่นหอมนัวๆมันเตะเข้าจมูกให้หายอยากหน่อย ไหนตอนแรกบอกทนได้ไงวะไอ้ไหนมึงนี่มันจริงๆเลยนะ เสียงซุดเส้นมาม่าเข้าปากตามมาติดๆถึงมันจะเป็นอาหารสิ้นคิดประเภทแป้ง แต่ได้กินยามนี้แม่งช่างอร่อยโคตรๆตอนนี้ร่างบางกำลังนั่งกินมาม่ากล่องเล็กอย่างอร่อยอร่อยอยู่ตรงโต๊ะม้าหินอ่อนตรงหน้าร้านสะดวกซื้อตรงข้ามกับโรงพยาบาลไม่ใกล้ไม่ไกลมากนักในเมืองนี่มันดีจริงๆอยากกินอะไรก็หาซื้อได้ง่ายๆไม่ต้องเดินหาไปไกลๆอะไรๆก็อยู่ใกล้ๆกันไปหมดสะดวกสบายจริงแท้ ทว่าท่าทางที่ไม่ได้สนใจอะไรมากมายบวกกับความไม่ทันระวังตัว บอดี้การ์ดหนุ่มสองคนที่สืบเรื่องมาได้ถึงให้หัวขโมยที่บังอาจขโมยโทรศัพท์ของผู้เป็นนาย ตอนนี้พวกเขากำลังยืนมองอยู่ทางด้านหลัง พร้อมต่อสายรายงานหาผู้เป็นนายทันทีที่ในที่สุดก็เจอหัวขโมยแล้ว เจอเด็กนั่นแล้วครับนาย เสียงปลายสายอย่างคุณอีธาลียกยิ้มอย่างพอใจ ก็จะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเหมือนนึกอะไรสนุกสนุกขึ้นได้ ดี พาตัวเด็กมอมแมมนั่นมา ผมจะจัดการเอง ครับนาย
นายน้อยว่าไงบ้าง
ทันทีที่เพื่อนรักวางสายจากผู้เป็นนาย มิลานที่ยืนอยู่ข้างๆก็เอ่ยถามขึ้นทันที เพราะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านายจะจัดการกับไอ้หัวขโมยยังไงบ้าง จับเด็กนั่นไปให้นาย นายจะจัดการเอง
แล้วหลังจากนี้
ก็สืบต่อดีว่า จะได้มีข้อมูลไปรายงานนายต่อ เออ บริการหนุ่มสองคนพยักหน้ารับกัน ก่อนจะเริ่มดำเนินการแผนต่อไป ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไอเด็กหัวขโมยตรงหน้าของเขาหลังจากนี้มันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง มิลาหนึ่งในบริการที่ขี้สงสารคนมากที่สุด ได้แต่กดคิดในใจเมื่อสายตาทอดมองไปยังเด็กหนุ่ม ที่กำลังนั่งซดถ้วยมาม่าอยู่โดยไม่รู้ชะตากรรมของตนเอง อายุยังน้อยอยู่แท้ๆไม่น่าเลย หาเรื่องลำบากให้ตัวเองจริงๆ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 5 นะครับ
โหย แม่ไม่แน่หรอกจับไปแล้วพอรู้ความจริงเข้าก็อาจจะแบบสงสารให้อภัยอะไรอย่างนี้เปล่าก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน SunShine ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน E-Book กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ watanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด